สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงสิบนาทีสิเข้าสิบห้านาทีแล้วเนาะเฮามาเบิ่งกันเลยว่าพวกนี้นอนตื่นยังถ้าบ่ทันตื่นดีเฮาก็สิมาปลุกนะ <laughs> นี่ นี่ยังนอนยังนอนยังนอน นี่ยังนอนอยู่นะทุกคน นี่ นี่ <coughs> ถึงถึงเวลาทำงานแล้วนะแต่พวกนี้ยังนอนอยู่นะนี่ นี่ถึงเวลาทำงานแล้วนี่ นี่ยังนอน ยังนอน นี่ บ่มีไผตื่นเลยบ่มีไผตื่นเลย ไผไม้ ไผไม้ อ่าน ยังบ่ตื่นป้า <coughs> ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว หนึ่งโมงกว่าๆแล้วไปไปไป นี่นะทุกคนวันนี้เขานอนหิวนอนมากเลยเมื่อคืนเนาะ วันนี้อากาศดีมากเขาก็เลยต้องนอนเลยเวลา เราก็ต้องมาเรียกมาปลุกเอาเขาก่อนจะลงทำงาน นี่ ถ้าเราไม่ปลุกไม่มาเรียกนะน่าจะบ่ายสองเขาจะตื่น <laughs> น่าใช่ไหมคุณยาย น่ะนี่
ว่าไปเอง
คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามเพราะคืนนี้เขานอนดึก นี่อันนี้เหมือนกันนะสองแม่ลูกเขา นอนดึกเหมือนกัน ไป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 
ร่วงเยอะแล้วมั้ง ไม่ฝาดฝาดไม่ได้เลย
นี่ มืดผลวันนี้มืดผลเหมือนฝนจะตก
ฟังไม่ฝาด
สองคนนี้เขาก็นอนดีเลยนะอากาศมันไม่ร้อนพอดีพอดีแบบนอนนอนเวน
ฟัง มีก้านไม่ฝาดเลยนะ
ไม่กวาดก้านไม่มีแล้ว
นี่ฝาดไม่ไปเลย
อะไรไม่ไป
ไม่ฝาดมันมันถูก
อ๋อเปลี่ยนใหม่เลยไปไปอาบน้ำอาบทา
มีไหนมันมีก้านแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวเขามาส่งใหม่มันหมดแล้ว
บอกให้เอาแก่ๆมันแห้งๆเลย
มันหมดแล้วไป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 เก็บเก็บเก็บ
เอาทางไม่ ไม่ฝาดมันอ่อน
นี่ นี่เราต้องมาปลูกเอานะวันนี้เราถึงต้องมาปลูกเอานะ
ฝาดไม่เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าเราไม่มาปลูกนี่ผู้จัดการเขาเดินมางานเข้าหมดเลย
โน่นน่ะพูดจากในห้องเลยปลุกเนี่ย
ใครนะคนนั้น
อีดีโน่
อ้าวนอนยัง
นอนเลย
นั่นคนนั้นไม่กล้าปลูกนะกลัวเหมือนกัน
กลัวมันเอา
นี่บรรยากาศวันนี้พ่อแม่พี่น้อง ช่วงบ่ายนะ มื้อนี้มืดครึ้มเนาะฝนแบบสิตกนี่แหละ แต่ว่าบ่ตกบรรยากาศก็พอดีนอนเว้นเลย อัน ยายเรานอนเราก็จมมาอยากตื่นพุ่นแหล้ว
ไปไปไป
ไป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 ถึงเวลาแล้วเอ้า
ใช่ว่าข้อยขโมยเกิบหมู่ก็เว้าติ
ว้า นี่รอบรอบนี้มาปลุกเอารอบหน้าต้องรู้จักตื่นเองตั้งเวลาด้วย ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าทำงานเวลาไหนเวลาไหนเข้าใจเปล่าไอ้หนู เออนี่ อย่าให้มาเรียกนะรอบนี้มาเรียกรอบหน้าไม่ได้มาเรียกนะมาปลุกนะเดี๋ยวให้ผู้จัดการเข้ามาเองนะ
รอบหน้า
เออรอบรอบหน้าผู้จัดการเข้ามาเองงานเข้าเลยนะ บ่ได้เข้าแต่ผู้เจ้าได้เข้าคอยนำอีกได้ที่เข้าสิหาอีกว่าอยู่นำกันนี่ได้คือบ่ปลูกกันไปที่ทำงาน รอบหน้าต้องตั้งนาฬิกาไว้เด้อ
คือค่าตู้
ต้องตื่นประมาณ สิบสองโมงสี่สิบห้านาทีเพื่อเข้าห้องนอกห้องน้ำกับพอดีหนึ่งโมงก็เกี่ยมกันออกแล้วนี่เหมือนแบบนี้เลยนี่
ยัง ขอขึ้นอีก
บ่ายโมงสิบห้าเช้าเลยยังเข้าห้องน้ำนี่เห็นบ่มันมันก็เสียเวลาเฮาเห็นบ่มันเสียเวลา
คืนนี้พอยังค่าสัมผัสข่าวไปต่อว่า
เออ มันเสียเวลาเนี่ย นี่เห็นไหม
มีอะไรว่าวแล้วว่าวไปทั่ว
นะ <laughs> เห็นไหมก็พูดความจริง
ว่าวไปทั่ว
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ชนี้เพื่อนพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสิลงทำงานแล้ว